สวัสดีค่ะ นิกกี้เองนะคะ วันนี้เจอกันก็จะตาปูดๆนะ <laughs> หน้าบวมๆอ่ะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะคะ ตื่นปุ๊บ ก็เลยเมื่อคืนนะคะ ไปเปิดเจออยู่ที่ที่หนึ่งที่เราสามารถที่จะเที่ยวได้ถึงแม้ว่าจะเป็นในช่วงสิ้นเดือนค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันถูกมากนะคะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า ราคาจะเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทสำหรับการเข้าท่องเที่ยวในสถานที่นี้ มันอลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่มากจริงๆหนึ่งร้อยบาท ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเขาปิดบริการไป และเพิ่งจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา เส้นทางก็หาง่ายไม่ยากกับที่นี่สวนไทยพัทยา วันนี้ใครที่อยากไปเที่ยวชิคๆคูลๆนะคะ เก๋ๆในราคาไม่แพง หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าคุณจะได้รูปกลับบ้านไปแบบเต็มๆ เพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้บริการได้เนี่ยในทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเรือนะคะ ขี่ช้างและอื่นๆอีกมากมาย วันนี้นิกกี้จะพาคุณคุณไปเที่ยวกันให้สนุกนะคะในราคาประหยัด หนึ่งร้อย บาท กับสวนไทยพัทยาค่ะ
สวนไทยพัทยาตั้งอยู่บนถนน สามสามหนึ่ง มุ่งหน้าไปทางสนามบินอู่ตะเภาค่ะ ที่นี่เปิดให้บริการนะคะหลังจากโควิดเพิ่งผ่านพ้นไป ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นมา และที่สำคัญที่นี่ก็ยิ่งใหญ่ ควรค่าแห่งการรอคอยจริงๆนะคะ ที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นและแพ็กเกจพิเศษรออยู่ด้วย ราคาค่าเข้าเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รวบตึงทุกกิจกรรมเอาไว้รอเพื่อนๆแล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งช้าง นั่งรถม้าลำปาง มีชุดไทยให้เปลี่ยน รวมไปถึงนะคะยังคงสามารถนั่งเรือ และชมศิลปะวัฒนธรรมการแสดง ซึ่งรวบรวมไว้ทั้งหมด หก ภาคในประเทศไทย และวันนี้เราจะเริ่มต้นกันกับกิจกรรมแรกกับการนั่งช้างค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งช้างกันนะคะ ช้างนั่งช้างจะเป็นยังไง แล้วน้องจะรับน้ำหนัก <laughs> ไหวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน น้องว่าไงอะคะ อือ อือ คือน้องไม่ปลื้มใช่ไหม อ๋อ น้องบ่นอะ น้องบ่น เออ อย่าละ อย่าละ โอ้โอ้ กลัว
น้องเป็นช้างมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่กับพี่ควานช้างเขามาตั้งแต่พี่เขายังเป็นเด็กค่ะ ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น เรียกได้ว่าเป็นควานช้างทั้งตระกูลเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ น้องเนี่ยช่วงนี้งานไม่ค่อยเยอะ ทำงานวันหนึ่งหยุดวันหนึ่งเหมือนคนเลยค่ะ
เหรอคะ
และน้องก็มีผลิตภัณฑ์มานำเสนอด้วย
ครับใช่ครับ เป็นของสิริมงคลครับของสัตว์ใหญ่สัตว์โตครับ
ขนหางช้างนำมาถักเป็นแหวน หนึ่งร้อย บาทสำหรับค่าขนมของน้องค่ะ
โอ๊ย นี่นะลูก ไอ้น้องไม่ถึงน้องไม่ถึง
เก็บเลย
อ้า
ขอบคุณค่าแล้วขอบคุณค่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ให้โชคดีร่ำรวยครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะไปนั่งช้าง ตื่นเต้นอะน้องทั้งอึทั้งฉี่เลยนะคะแต่น้องน่ารักมากเลยนะสามสิบเจ็ดปีนะคะ เคยนั่งช้างเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นอย่างนี้มาก่อนเพราะว่าเรานั่งคนเดียวนะคะแต่ก็เออสนุกดีสนุกดีค่ะ
นอกจากที่นี่กิจกรรมจะแน่นแล้วนะคะ ก็ยังคงมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ รอเพื่อนๆให้ได้ไปชักภาพกันเล่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนไทย การ์เด้น แกลเลอรี่ แล้วก็ยังมีสถานที่ที่รวบรวมนะคะของเก่าต่างๆมากมาย เห็นแล้วเนี่ยนะ คิดถึงตอนเป็นเด็กๆเลยนะคะที่บ้านคุณย่า ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์พัดลม ตู้กับข้าว เหมือนไปหมดเลยทีเดียวค่ะ ใครที่อยากย้อนวันวานนะคะ คิดถึงอดีตก็แวะมาเยี่ยมเยียนมุมนี้กันได้ นอกจากนี้นะคะยังมีมุมสมุนไพรค่ะ มีมุมจักสานด้วยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขารวบรวมเอาไว้ถึง หก ภูมิภาคเลยทีเดียว หรือถ้าหากว่าใครนะคะจะมานั่งหัดสานปลาตะเพียนก็ได้เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าจัดทุกอย่างได้อย่างลงตัวทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะยังคงมีทัศนียภาพค่ะ ที่ร่มรื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบึงบัว แม่น้ำ หรือว่าจะเป็นทางด้านของแผนที่ประเทศไทยจำลองค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำตกพญานาคนะคะ ที่รอให้เพื่อนๆมายืนถ่ายรูปในบรรยากาศเย็นๆสบายๆ
ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนชุดนะคะ ชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดโปรโมชั่นที่รวมอยู่ในแพ็กเกจนะคะ วันนี้ค่ะ หนึ่งร้อย บาทนะคะทำได้ทุกกิจกรรมเลยนะ นั่งช้างนั่งเรือนะคะ หรือว่าจะเป็นเปลี่ยนชุดแบบนี้นะ ไม่เคยใส่เลยนะ เวลาไปเที่ยวที่ไหนอะ <laughs> เพราะว่ากลัวไม่มีไซส์ถามเขาตลอดเลยทุกครั้งที่ไปก็จะถามว่าพี่คะมีไซส์ไหมคะ มีไซส์ใหญ่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเออพอทีนี้ที่นี่เขาแบบมีแบบ เราก็พอยัดได้นะ ก็เลยขอลองสักครั้งนะคะ มาคนเดียวถ่ายคนเดียวเที่ยวคนเดียวเออสนุกคนเดียวนะคะ ก็ดีไปอีกแบบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมนะคะ อื่นๆกันบ้างดีกว่าว่านอกจากการขี่ช้างนะคะ ที่พาไปขี่มาเมื่อสักครู่นี้แล้ว ถ่ายรูปกับช้างนะคะ แล้วยังมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจอีกกับที่นี่นะคะสวนไทยพัทยาค่ะ แดดร้อนนิดนึงนะ แต่ว่าเราเช่าร่มมาแล้ว สามสิบ บาท หนักแต่ว่ามันร้อนอ่ะ <laughs> ขอแบบเข้ากับบรรยากาศนิดนึงนะคะ ร่มสไตล์นี้ มันก็โอนะ
เรือนสวนไทยค่ะ จัดจำลองไว้นะคะ เป็นลักษณะของบ้านเรือนไทย มีบริเวณห้องโถง ห้องนอน ซึ่งก็อยากจะมาลองนั่งสักครั้งนะคะ อยากรอคุณพี่สักครั้งหนึ่ง ขยับมาใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นท่าเรือค่ะ ใครที่อยากลองนั่งเรือเล่นๆนะคะ ก็ต้องสวมเสื้อชูชีพกันก่อน แล้วก็นำคูปองนะคะที่ได้มอบให้กับทางด้านของเจ้าหน้าที่ด้วย ที่นี่น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงที่ว่าสามารถพาน้องสุนัขพันธุ์เล็กค่ะ มาท่องเที่ยวด้วยได้ อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่อยากลองทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ สำหรับการทำขนมครกนะคะ แต่แหมเสียดายไม่ได้แค่ขนมครกเพราะว่ามันยังไม่สุกค่ะ เจอน้องน่ารักอีกแล้วนะคะ ก็เลยแวะถ่ายรูปแล้วก็ให้อาหารช้าง รวมถึงให้ค่าขนมน้องนะคะ เดินทางกันต่อค่ะ เพราะว่านิกกี้จะพาเพื่อนๆไปนั่งรถม้าลำปางที่จังหวัดชลบุรีกับที่นี่สวนไทยพัทยาค่ะ ไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ เพียงแค่คุณนั่งรถรางค่ะ ก็ถึงรถม้าลำปางแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยเอียงเลยอะน้องไหวไหมลูก
รถม้าหนึ่งคันนะคะจะนั่งได้หนึ่งถึงสอง
น้องไหวไหมลูก
คนค่ะ ถ้าหากว่าใครตัวใหญ่เหมือนนิกกี้นะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ก็นั่งหนึ่งคันต่อหนึ่งคนแล้วกันนะคะ เพราะว่าสงสารน้องอ่ะ ก่อนที่โควิดจะมาเยือนนะคะ ที่นี่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะทีเดียวนะคะ แต่ว่าปัจจุบันค่ะ เหลือแต่นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ จึงทำให้รายได้ของพี่ๆเขาลดน้อยลง นิกกี้ก็เลยช่วยค่าขนมน้องๆไปนิดหน่อยค่ะได้เวลานะคะ นั่งรถรางกลับมาณจุดจุดเดิมนะคะ เพื่อเตรียมตัวแปลงร่าง กลับไปทำงานให้ทันในช่วงบ่าย แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังพอมีเวลาเหลือนะคะ สามารถแวะมาไหว้พระได้เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกลับแบบนี้ค่ะ
แปลงร่างเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนจากชุดไทยเป็นชุดธรรมดาแล้วนะคะ <laughs> ได้เวลากลับไปทำงานกันดีกว่านะคะ ครึ่งวันค่ะกับการพาเที่ยวในวันนี้นะคะ กับที่สวนไทยพัทยานั่นเองนะคะ ก็มากันถึงที่นี่ประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วก็ตอนนี้นะคะ เวลาก็อยู่เที่ยงประมาณเที่ยงนิดๆนะคะ ใช้เวลาเดินทางไปอีกนิดหน่อย แล้วก็ทานข้าวก่อนที่จะทำงานในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วล่ะนะคะ หวังว่าคงจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกันด้วยนะคะสำหรับการท่องเที่ยวในวันนี้อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ กับ Nikki Kling Together ได้ อย่าลืมคลิกนะคะ ทั้งแชร์ ไลค์ และก็ Subscribe ด้วย เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
ได้เห็นผู้คนออกมาเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะอีกไม่นานพัทยาน่าจะกลับมาคึกคัก และเศรษฐกิจของประเทศไทยก็น่าจะกลับมาคึกครื้นอีกครั้ง